สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีงัดยางรถจักรยานไฟฟ้านะครับพอดีว่ายางรั่วนะครับก็จำเป็นต้องงัดออกมานะครับเพื่อที่จะเอาไปปะนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับจากยางหน้ามาไว้ยางหลังด้วยนะครับเพราะว่ายางหน้าเนี่ยดอกยางยังเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะย้ายมาใส่ยางหลังเพราะว่ายางหลังเนี่ยดอกเริ่มยุบไปเยอะแล้วครับฟรีล้อบ่อยๆก็จะทำให้ดอกยางสึกนะครับก็เดี๋ยวจัดการเอาไปปะแล้วก็ใส่ล้อหน้าแทนแล้วก็ล้อหน้าก็ใส่ล้อหลังแทนงงไหมล่ะสับไปสับมาสับอยู่อย่างเงี้ยแหละโอเคไปครับไปดูกันขั้นตอนแรกนะครับผมก็ได้ทำการถอดล้อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับเช็คว่ามันรั่วตรงไหนนะครับแล้ววงไว้ให้ช่างเขาปะนะครับก็ ลองดูครับว่า มันจะรั่วตรงไหนนะครับใช้วิธีการนะครับจุ่มน้ำนะครับ อ้าวจุ่มลงไปก็เจอเลยครับผม เดี๋ยวลองดูตรงอื่นก่อนนะครับ ครับมาดูครับดูรอยรั่วตรงนี้ครับนี่ครับก็ จะเห็นว่า มีฟองอากาศขึ้นมาเลยนะครับก็น่าจะเป็นจุดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวงไว้ครับเดี๋ยววงไว้แล้วก็มาดูตอนงัดยางครับว่างัดออกยังไงนะครับก็นะครับเจอจุดนะครับตรงนี้ผมจะวงไว้ก่อนนะครับการมันหายน่าจะเป็นลวดเห็นขาวๆนะครับทิ่มอยู่เดี๋ยวงัดออกมาดูครับ ขั้นตอนแรกครับปล่อยลมก่อนเลย ปล่อยลมให้หมดก่อนครับ หมดแล้ว ครับ พอหมดเสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยคือผ้าหนึ่งผืนครับแล้วก็ เหล็กงัดยางนะครับถ้ามีก็ใช้เหล็กงัดยางมันจะงัดง่ายนะครับ ผมก็จะทำการ เอายางสอดไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ แทงเข้าไปหลังยาง ระหว่างยางกับล้อนะครับสองข้าง นะครับโดยใช้ผ้ากันไว้นะครับผมจะงัดก่อน หนึ่งแถบ เดี๋ยวนะมันงัดยากนิดนึงแหละ บีบอีกด้านหนึ่งนะครับให้หย่อนนะครับ พอหย่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะงัดง่ายครับเนี่ยครับแค่นี้เอง พองัดแค่นี้ครับพอมันขึ้นแล้วนะครับเราก็เอามือดึงเลย ครับมือดึงให้หมดเนี่ยครับ ก็เหล็กออกได้เลย ออกง่ายๆครับ แล้วก็ดึง จริงๆผมงัดผิดแถบด้วยแหละมันต้องออกทางนู้นแหละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำได้ ดึงก่อน ดึงให้ออกให้หมด นะก็อย่างนี้ครับส่วนด้านนี้ครับมันง่ายเลย บีออก นะครับกับล้ออย่างนี้เลย ออกแล้ว เดี๋ยวเรา ดันออกไปอีกแถบนะครับเพราะว่าผมถอดผิดมันออกทางสายไม่ได้ ผมต้องเอาออกฝั่งตรงข้ามสายนะครับ ก็กดลงไป เนี่ยครับ แค่นี้เองวิธีง่ายๆนะครับ ถอดยางนะครับโอ้โหง่ายมากบอกเลย นะง่ายๆเลย ก็เจอแหละ <laughs> อะไรขาวๆติดอยู่ตรงเนี้ยหน่อยเดียวเองทิ่มโบทะลุข้างในเลย เดี๋ยว เอาไปปะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาใส่ ทีแรกนะครับก็คิดว่าจะเอาไปปะนั่นแหละมันรั่วนิดเดียวนะแต่ว่า ยางมันบางนะครับยางมันบางมากผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมจะไม่ปะแล้ว ผมจะเปลี่ยนเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเอายางเส้นใหม่ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ทีแรกว่าจะสับยางหน้ายางหลังก็สรุปแล้วไม่สับเปลี่ยนเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเอายางนะครับ ไปใส่ ตัวล้อกันครับ ตอนใส่ก็ต้องดูให้ดีนะครับลายไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับลายอยู่ประมาณนี้ นะครับไปใส่กัน ตอนใส่นะครับก็จะยาก สักนิดนะครับ ใส่ไปเลย กดนะครับใช้วิธีกด แล้วดึง กดแล้วดึงนะครับก็จะเข้ามาอย่างนี้เลย ครับเข้ามาแล้วนะครับแถบหนึ่งนะครับส่วนฝั่งเนี้ย ใส่แล้วมันจะคอยจะปิ้นนะ ผมใส่อยู่หลายทีอยู่ ใส่แล้วมันจะปิ้น ต้องใช้กำลังนิดนึง เดี๋ยวลอง ดันเข้าไปครับว่า มันจะเข้าไหมครับกดเข้าไป แล้วระวังอีกแถบหนึ่งปิ้นออกด้วย ไม่ยากอยู่แหละ ไม่ยางขอบมันเล็กนะครับ เข้าแล้ว พยายามบีบขอบให้เข้าร่องกลางครับ มันจะ เข้าได้ง่ายๆนะครับ เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง นะครับ ก็ เข้าไปแล้วนะครับทีเนี้ยไอตอนที่มันเข้าแล้วเนี่ย เวลาเราจะสูบลมเนี่ย ผมว่ามันยากนิดหนึ่งนะ แต่ผมเองอะผมมีถังลม อยู่นะครับเดี๋ยวจะลองเติมนะครับเติมลมให้ดูนะครับว่า มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่คือวิธีแรกนะครับที่ผมจะลองทำดูก็คือการเติมลมเข้าไปเลย อ้าวเข้านะครับ ก็เข้าเลย เติมลมปุ๊บก็เข้าเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ดูยางครับว่าขึ้นขอบหรือไม่นะครับ จับ บีบดูนะครับ ให้ขึ้นขอบนะครับเท่ากัน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ พอดูว่า ยางมันขึ้นขอบเท่ากันแล้วนะครับก็ อัดลมเข้าไปได้เลยครับ ผมจะอัดลมเลยครับ อัดลมจนแข็งนะครับ เติมแข็งผมชอบขี่แข็งๆ เนี่ยครับ แข็งปักนะครับ ก็ ยางนะครับมันวิ่งเดินหน้าก็ต้องอยู่ท่านี้นะครับ ก็ลายมันก็จะวนไปนะครับดูลายรีดน้ำครับ ก็แค่นี้ครับใส่ยาง ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็พอเป็นแนวทางให้ว่าวิธีการงัดยังไง นะครับ โอเค ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับงัดยางให้ดูวิธีการถอดวิธีการใส่นะครับประมาณนี้ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ